สวัสดีครับผมตอนนี้เราได้ปักเบ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ็ดสิบคันนะครับผมใส่ไม่หมด เหลืออีกประมาณแปดคัน ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยเด้อพี่น้องป่ามันรก ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมา ใส่เสร็จแล้วครับผมรอบแรกกำลังเดินกลับไปที่รถ ท้องฟ้าสวยๆยาม เย็นห้าโมง ยามเย็นห้าโมงเย็น ใส่เหยื่อไส้เดือนรอบแรกใส่เสร็จแล้วเดินกลับมาพี่น้อง รอรุ่นรอบ ค่ำๆมืดๆจะมาดู จะมาดูรอบแรกว่ามันจะติดไหม มีปลากินเบ็ดไหม ลากไปแต่ไม่ติด ลอยปลากินแต่ไม่อยู่ครับคันนี้ รอดูตอน ตอนยามรอบแรกว่าจะมีปลากินเหยื่อแล้วไหม เราได้ทำการ ใส่เหยื่อปักเบ็ดไปแล้วหนึ่งรอบ อันนี้ขากลับ อือคันนี้กระชากไปแล้วครับ โอ้ยนี่ครับผมรอบแรกเราได้แล้วครับ ช่อนป๊อกครับผมปลาช่อนป๊อกหนึ่งตัว กินเหยื่อไส้เดือน
ตัวหน่อยเกิน
พันต้นเข่าอยู่เลยเมื่อกี้นี้ ใส่ปลาช่อนป๊อกลูกปลาช่อน
สนุกละงานนี้ สนุกใส่เหยื่อ
อืมเจอเหยื่อไส้เดือนนี่ต้องขยันใส่ครับผม จนว่ามันจะกินเร็ว แต่ป้าหมอป้าหมอไม่ค่อยมีปกติเดือนมั้งป้าหมอ ป้าหมอกินดีเลยแหละ
ไม่ได้ใส่
อันนี้ใส่เสร็จแล้วขา ปักเป็ดเสร็จแล้วตอนเดินกลับมาไปเนาะ ได้ปลาช่อนป๊อกปลาช่อนน้อยตัวหนึ่ง
ลูกมันลูกมัน
ได้ลูกปลาช่อนตัวหนึ่ง
ยาวรอบแรกที่ได้หา
โอ้ยพี่น้องเดี๋ยวคอยมาลุ้นกันรอบ รอบหัวค่ำรอบ
รอบดึกรอบดึก
รอบดึกแต่ว่าไอ้รอบดึกเด้อ ว่ามันจะมีปลากินไหมแต่รุ่นแน่นอน แต่รุ่นแน่นอน อู้ จักลากไปไหนดูหน่อย ยังอยู่ครับเหยื่อยังอยู่ ปลากระลกคะน้ากระลกหมดแดงก็หลายหลาย คืนนี้มีรุ่นแน่นอนพี่น้อง
อืม ยังไงล่ะเหยื่อ
อันนี้เหยื่อมดครับผมเหยื่อมด ใส่เหยื่อกัน คันนี้ไม่อยู่ครับ
มันหลุดมันหลุด
คันนี้รุดเดี๋ยวมาดูกันรอบดึกครับผม อันนี้แค่เริ่มต้น ถ้าดึกแต่เหยื่อใช้เดือนไม่ถ้ามันไม่คือรอบดึกมีเหยื่อเขียดครับผม เจอกันแน่นอนมีลุ้นครับผมต้วมตามต้วมตามแน่นอน ใช่ไหมพานเอก
อีกแล้วครับ
ติดอีกแล้วครับผม โอ้ไม่อยู่ เหยื่อมดเหยื่อมด
ใช้แมงอะไรกินทุกอย่าง
ถ้าไม่ไม่ปูก็หอยเชอรี่ครับผมเอาเหยื่อไปกินแล้ว หอยเชอรี่หลายหลายพี่น้อง มีแต่ไข่หอยเชอรี่ ใส่เลนๆใส่เลนๆว่าที่ใส่ตั้งยี่สิบคันตกไปเกือบร้อยคัน แต่เราก็ไม่ผิดหวังครับเราได้มาหนึ่งแต้ม
ไม่มันดึงไปข้างโคกไว้
นู่นคันนี้ก็ดึงไปอีกละ โอ้ยแต่ไปติดโอ้ยหมดแดงโอ้ยพี่ดองโอ้ยหมดแดงดำ ดำมืดเลยโอ้ย เหยียบรังหมดแดง ว้าย ไม่ได้เอารองเท้าบูทมา โอ้หมดแดงได้หลาย นี่แหละอาอยู่หากินแบบ ชีวิตบ้านๆมันไม่ได้สนุกสบายนะพี่น้องเอ้ย อือก็นี่ดิ้นเลย
เขาดิ้นกันไหนเราหนุ่มเข้าป่าเขาเป็น
โอ้ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้ ว่าที่ได้ย้ายเบ็ดแล้วกลางคืน ได้ย้ายเบ็ดมาใส่กันนี่เลย
อันนี้ไม่อยู่ดึงพันกอเข่าเลยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ครับผมใส่เหยื่อไปทิ้งไว้ไหม คืนนี้เจอใส่ใหญ่แน่นอนผมเชื่อได้การันตีรอติดตาม มัน ฝั่งนี้มันเป็นน้ำใหม่ น้ำเพิ่งมาก็เลยลองมาใส่ดูว่ามันจะมีตัวปลาหรือเปล่า เหยื่อหมดอีกแหละคันเนี่ย แต่ ปกติถ้าปลามันหลายเดือนเดือนเดือนนี้ปลาหมอติดหลายนะ
หืม เสียงตีปัวปัวเลย
แต่ยังไม่เจอปลาหมอสักตัวเลย
ติดแล้วปลาไหล
ครับเดี๋ยวไปดูต่อ
รุด
อันนี้ใส่รอบแรกครับ
อู้
อือ
อุ้ยอู้
คันโค้งเลย
อู้
เห็นไหมพี่น้อง
ดิ้นพร้อม
ดูคันโค้งเลยด้วยนี่
ดิ้นดิ้นดิ้นนี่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 
อยู่ไหม
นี่นี่นี่
ล่ำแล้วครับ ได้อีกหนึ่งแต้มครับผมคันโค้งเลย
โอ้รุดพอดี
เออดิ จับขึ้นมารถพอดี ครับโอ
นี่เกือบไม่ได้แดก้
ย จับตัวรุดพอดีปั๊บเลย
โอ้ ปลาอย่างนี
โอ้ส้องแต้มแล้วพี่น้องสองแต้มแล้วครับเด้อครับเด้อ ถือว่าหมานครับผมวันนี้ถือว่าหมาน
ใส่เหยือกดูดูดูกลับเดี๋ยวนี้
คันโค้งยังก็
เอ๊ะกะว่าปลาไหลเลย
คันโค้งถึงดินคิดแบบปลาไหลติด รุ่นปลาไหล ปลาช่อน
คอ
ได้ไป สองแต้มแล้วพี่น้องเอ้ยขาเดินกลับมา รอรอบรอบดึกรอรอบดึกเด้อ
ใส่เลยจะคันปะละมันส่งคือเด็กคันนี้ <laughs> เบ็ดเหลือนี่
เดี๋ยวเบ็ดเหลือเด้อ ตอนนี้ทำ
โอ้
โอ้หมดแดงหมดแดง <laughs> โอ้เป็นหนังกำลังหมดแดงพอดีเนาะ เห็นทำเลมันดีมัน เสียงมันตีเสียงป่าตีในป่าต๊บต๊บลอง เบ็ดเหลือกันเลยลองเสียบไปอีกสักคันหนึ่ง
โอ้ ตกแล้ว
แบบ หน้าบิ่งนี่ ปลาจะกินดีกว่าบิ่งอื่นๆลองดู ก็ถือว่า ใส่กับใส่เบ็ดปักเบ็ดกลับมา ก็ถือว่าขาเดินกลับมาไม่ผิดหวัง อ้าว ไม่พอใจครับข้องใจใส่อีกคันหนึ่ง <laughs> โอ้เดินกันเหนื่อย ใส่ไปใส่มาเดินกับสองกิโลไปน้อง <laughs> น้ำฟังนุ่นไม่ได้ถ่ายให้ดูน้ำท่วมครึ่งหัวเข่าเลย เดี๋ยวรอติดตาม ยามเบ็ดภาษาโคราชบ้านผมก็เรียกว่า ใส่เซ็ตก็ต้องมายามเนาะมายามเบ็ดดูเบ็ด
อืม หอยเชอรี่
หอยเชอรี่กินอีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันนี่ ใครชอบกินหอยเชอรี่เชอรี่ก็มาเอาไปกินเด้อไม่หวงดอก <laughs> กินนี่มันสูญพันธุ์นี่หมด
หลายคัก
ไปซื้อเขากิโลหนึ่งใส่ส้มตำอย่างแพงดอกเด้ เสียงมันตีน้ำดังตับตับเหมือนกันนะ
เจ็ดคันเลย
ไม่เหลือเหลืออยู่สี่คันห้าคันไม่เหลือ กล้องใจ <laughs> ลึกเลย ใส่ให้หมด อันนี้เดินแต่ใส่ไว้ไกลมากอันนี้เดินอ้อมมาลัดลัดคะนามาอีกบิ่งหนึ่ง
อื้อ อะไรล่ะ
เฮ้ย
คือข่วงไปยังไง
คันโค้งเลยพี่น้องเออนี่อยู่ไหมนี่ ดูเด้อนี่
จุ่มหัวขมำไปนี่
คันโค้งเลย
ไหนล่ะโอ้
โอ้ยไม่อยู่คันโค้งถึงดินเลย
หลุด
คันแรกเลยซ้ำนั่นนี่
เอ้ย
ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้คันโค้งพันกอเข่าเลย
ปลามันอยู่หน้าทุ่งนี่ตอนนี้
มันขึ้นโคกพี่พี่ว่าปลามันขึ้นโคกมานี่แหละ อยู่โคก
โอ้สิปอลงมาไม่ดอกมันไม่ใช่ไข่แตกโอ้ใส่ขางกันนาน
อีก พานเปาก็ไปฉีดวัคซีนมาครับผมเป็นไข้ <laughs> มามาไม่รอด นี่ใส่ไปนี่เลยนี่เสียบนี่
สองสี่ห้าเนื้อห้า
ดี เราใส่มันไปฟังนู่นด้านนู่น นี่พี่น้องดูบรรยากาศ ยามเย็นทุ่งนา อันนี้เขามาฉีดยา ฉีดยา ใส่เข่าใส่ปุ๋ย แล้วพี่น้องหาใส่เบ็ดอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนา อันนี้เบ็ดเหลือก็เลยมาปัก บรรยากาศดีดี
ใส่ไปนี่นะ ที่เขาจอด
ใส่ไปตามถนนนี่เนาะ โอ้ดูตำเลตรงนี้บอกเฮ้ยอย่างดี
ไหล
คืนนี้เดี๋ยวได้ติดตามกันแน่นอน จะมีตัวไหม ก็ถือว่าไม่ผิดหวัง เมื่อกี้ได้ โล สองโลตัวเนาะ สองกิโลตัวหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวรอมันลุ้นกันรอบดึก แต่แต่รอบดึก ผมไม่รู้ว่าถ่ายไปว่าไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่านะ ผมไม่ได้เอาไฟ เปิดแฟลชไม่รู้ว่ามันจะเห็นหรือเปล่ากลางคืนนะ
น้ำไม่มี
ฝั่งนี้เนี่ย เป็นวิธีหาอยู่หากินแบบ บ้านนอกเราเนาะ ถึงเวลา น้ำมาเขากำลังเขียว แต่ใส่เบ็ดเขาบอกว่าเขากำลังเขากำลังตั้งท้องน่ะ ตอนเขามันท้องน่ะ เขาออกรวงกำลังออกรวงนี่ ใส่เบ็ด มักจะได้ปลาหลายปลา
เสียงติดตาม
กินเบ็ดดี เบ็ดเหลือพี่น้องก็เลยใส่ตามถนนไปนี่ เหลืออีกสองคัน
พอแล้ว
ก็
เหลือเบ็ด
สำสำหรับคลิปนี้ ก็ตอนนี้ก่อนได้เป็นเหลือเบ็ดสองคันใส่หมด เดี๋ยวรอติดตามกันตอนดึกๆเรามาชมว่าเราจะได้ตัวใหญ่แค่ไหนมีปลากินไหม เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผม ฝาก ทุกๆคนพี่น้องช่วยติดตามด้วยนะครับผมช่องมดเอ็กตกปลาพากินพาเที่ยวครับผม กับบรรยากาศดีๆ กับท้องทุ่งนาเขียวๆ ฝากด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับผม